สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคนเด้อสบายดียามแลงๆเนาะ ทำแมงนั่งต้มน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยใส่หัวปลานำ ลาบ ปลาพี่น้องเอ้ย ลาบเหนียวเนาะ ต้มน้ำปลาแดกก่อน ใส่หัวไปไปก่อนใส่หัวปลาเด้อพี่น้องเด้อ พอห้องปลายังก่อนแม่
ปลาปาก
ลาบปลาป่าพี่น้องเอ้ย อีแม่ไว้ๆแล้ว ก็ได้ว่าให้เขาปิ้งเขาซื้อมาจากปากซอง ตัวใหญ่เกินก็เลยว่าลาบค่ะ
ล้างซะก่อน
น้ำปลาแดกก็จนเดือดเลยได้ไหมเอ้ย ก็เจ้าว่าแม่น้องเท่นนะบ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลยว่าซั่น <laughs> แม่น้องเท่นกับน้องสละ บ่เฮ็ดกับข้าวเลย บ่เป็นหยังพี่น้องยอมรับ บ่ได้เฮ็ดอีหลีกับข้าว เฮ็ดเป็นบางอย่างนั่นแหละ อย่างแกงกบแกงเขียดแกงหน่อไม้เราบ่ค่อยปานใดเนาะ คันว่าผัดกะเพราจั่งซี้ ผัดกะเพราต้มจืด กับข้าวแบบไทยๆเราพอได้อยู่ คันกับข้าวแบบบ้านเราเราบ่ค่อยปานใดพี่น้อง สู้แม่มินี่บ่ได้ดอกกับเฒ่าแม่ น้องสลามันบ่ค่อยถนัดกับเรื่องเฮ็ดกับข้าว เบิ่งงัวเบิ่งควายนึ่งข้าวจั่งซี้มันถนัด หันมาทอดแม่ ตีเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยบ่ว่ากัน บ่ว่าแต่ว่าบ่ว่าแต่ได้เว้าถูกได้ว่าแนวแนวบ่ถูกเราก็อันนี้คืนเด้อ แล้วเรื่องการเฮ็ดกับข้าวเราบ่เถียง อันกับอยู่สุรินทร์แหละพี่น้องเอ้ยว่า อืม
ซอเก็ต ซอเก็ตแล้วแล้ว
ซอเค็ด ล้างมันสะอาด
ตัดหัวมันไปต้ม
มันจั่งสิบ่คาวเนาะแม่
ล้างเลือดมันออก
มันจั่งสิบ่คาวพี่น้องเอ้ย
ล้างเกล็ดมันออก
มันสะอาดสะอาด
สุก
คั่วมันสุกๆแล้วว่ะ อยู่สุรินทร์น่ะแม่น้องเท็นก็บ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวเขาเจ้าว่าแม่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้เถียง
ว่าวแท้แต่
<laughs>
ป่น
พอน้องเท็นเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเนาะก็คือว่ากับข้าวไทยเนาะ
ป่นปลาขาว
เพิ่นก็ถนัดผัดทอดซี้นะ พ่อน้องเท็น เพราะว่า คันว่าสิให้หมอมันเพิ่นมาเฮ็ด เราเฮ็ดหรือว่า เพิ่นก็ถ่ายบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะจับโทรศัพท์บ่ค่อยเก่งหั้นนะ เอาเลยเออจับโทรศัพท์ให้เพิ่นคนเฮ็ดกับข้าวไป นางบ่ถนัดเรื่องโทรศัพท์ดอกโทรหายังโทรบ่เป็น เทน้ำไว้ให้มันเย็นแล้วว่ะพี่น้อง ใส่ถ้วย เหี่ยโจกๆอีกไหมเว้ย ทุบๆให้มันอ่อนก่อนพี่น้องนะ ให้กระดูกมันหักก่อนน่ะ
ปลายังใหม่ๆอยู่
ปลายังใหม่ๆเรา เอาก็ขึ้นมาจากเซ
บ่แม่นปลาหนองเขาเจ้าบ่
กระแสเฮาลาบให้กินเฮาลาบบ่เป็นดอก
ปลาหนองปลาคองบ่จ้ะ
แม่นะลาบ ซับซับซับ แม่น้องเท็นบ่ได้เมื่อง่ายแล้วก็เจ้าวะ บ่ได้เมื่อก็จะเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ย ระวังซับนิ้วเลยแม่ ซับเป็นตอนๆแล้วก็พักๆๆๆให้มันหมุนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เมื่อง่ายสิเฮ็ดแนวใดสักก็อยากเมื่อหั่นแหละ อยากเมื่อซะก่อน จังอยากมาใหม่
เมื่อก็เมื่อยากมาก็มายาก อยู่กลางแม่น้ำคลองนี่แหละ ซับมันเป็นตอนๆเนาะ ผ้าเจ้าเขาอยู่แม่ <laughs> กลางลายถ้าแม่นปิ้งกินกับกลางมันลายที่ได้แม่แม่
อืม
ลาบ
ปิ้งบ่เป็นตากินดอกมันก้างหลายพี่น้อง
สะเดา
เฮาซับ
ผักกระเดาท่านละป่งเนาะ
เฮาซับมันหมุนๆแน่นี่ ซับมันหมุนๆแล้วก็ มาคนใส่น้ำใส่ข้าวคั่วผักหอมแล้วก็
โฆษณามันน้ำต้มใช่ไหมแม่
ก็มาคั่วสุกๆ
ผักเองเนาะ เอาหมุนๆไปเลยจ้ะ ต่อพี่น้องเอ้ยแหละไปแล้วหนึ่งโต หนึ่งโตเฒ่าแม่กำลังซับอยู่ เอาให้มันหมุนๆเราอะ
มันจังบ่มีก้าง
จังบ่มีก้าง หมดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อลาบเหนียวเนาะหรือว่า ลาบแล้วนั่นแหละอะ ผักเพิ่นก็ ผัก หอมป้อ ผักบัวหรือว่าผักชีเนาะ
ผักกาดน่ะบ่ได้เก็บพี่น้อง
ผักกาดบ่ได้เก็บ อืมผักชีลาวผักชีไทยผักชีลาวเอาไว้กินกับลาบพี่น้อง ผักหอมป้อเอาไว้ใส่ลาบเนาะ บ่ต้องซื้อผักก็ได้พี่น้องเอ้ยกินผักในสวนเฮาเนาะ สิซื้อแต่ยามมัน อ่าเกี่ยวข้าวดำนาแล้วเนาะแม่บ่ได้ปลูกบ่มีเวลาโหดเด้ ถ้ากินกับข้าวหวานมันก็สิออกอยู่แม่ อืม เจ้าว่าพ่อหรือบ่จักแม่
ยัง
บ่ มาเอาซับใหม่ซะนะ
<coughs> ขนาด ทิศๆมาก็ยังน้องนะ ครัวตาปลา
ซับแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อีแม่กำลังซอยท่านนั้น <coughs> ท่านนั้นคนปลาใส่อีแม่หั่นหั่นหอมถ่าเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วมั้งนี่อีแม่ ว่าแต่เฒ่าแม่เด้อผู้ขาก็หิวกันนี่แหละ พี่น้องเอ้ย
น้ำเย็นแล้วก็สิได้
น้ำเย็นแล้วก็ลงโขกแล้วบาดนี้
ลงโคกแล้วก็สิขล่น
กะล่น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 ไปน้องตีตีตีจนมันเหนียวมันเหนียวพู้นแล้ว ใส่เกลือเลยแต่ดิแม่
เกลือกัน จะจางจะเค็มกันนำเกลือลง
น้ำเกลือลงไปอีกบ่แม่นเป็นนัวเด้อจ้า
เกลือ
เกลือค่ะ คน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 จนมันเหนียวเลยพี่น้องเอ้ยคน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 
โอ้ยเหนียวไวแต่แต่ได้ค่ะมันบ่จางนะ
อืม
มึงดูฮะ จนสิแกงบ่ไปเลยฮะ
คนละ อืม เหนียวไว้ถ้ามันบ่จาง
ย่านแต่น้ำต้มเค็มอยู่พี่น้องเอ้ย
น้ำต้มเค็ม
คนแต่เกลือใส่รสสิกินบ่ได้แล้วนี่
อย่าเห็นได้นั่นได้ไหมเอ้ย้
โอ
อืมใส่น้ำอีกพี่น้องเอ้ย คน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 
คนข้าวเดียวหล่นเหนียวคนบ่ออกแล้วนี่
คนคนคนจ้าคุณแม่ ปลาสองโตจนเต็มโขกพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินลาบปลาเด้อพี่น้องแต่เฮาก็บ่ได้กินดิบนะเฮาคั่วเอาได้ ลาบแล้วเฮาไปคั่วใส่กระทะเฮาอีกคั่วจนมันสุกพู้นแหละ รู้จักมันเหนียวเลยเพิ่นก็สิปรุงแล้วบัดนี้ หมักพริกลง ตามขั้นตอน หมักพริกก็คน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  เหนียวไวเนาะแม่ ส้มบ่ลาบเหนียวเลยนะ คนคนคน
ลาบแลว
ลาบแล้ว
ลาบแล้วก็คือลาบเหนียว
ข้าวคั่วจ้า
ข้าวคั่วก็ตองเอา มันเม็ดใหญ่
ข้าวคั่วลงเลยรอแต่แป้งนัวนะบัดนี้พี่น้องตีไปรอกับแป้งนัวนะบัดนี้ จับตาตอนนี้แม่ใส่แป้งนัวเด้อ ชูรสจ้า แป้งนัวค่ะ อืม บ่แซ่บก็บ่ทนพี่น้องเอ้ย
จักตัวใดพาตัวใด
คนพี่น้องเทแป้งนัวแล้วก็คน
เริ่มหอมแล้วได้พี่น้อง
ของข้าวคั่วหัวหอมเหลือแต่หัวหอมบัดนี้พี่น้องเอ้ย คันใส่ตัวนี้ลงไปให้ก็เป็นตา
สุกแล้วเนาะ
อาการหิวข้าวก็เริ่มเกิดขึ้นมาจ้ะ
หอมลงไปหมักพริกพอบ่
หึมาเพียงนะพอแล้ว
อือ หอมสิลงแล้วได้พี่น้อง
หอมลงไปพี่น้องบ้าน
ใส่ ใส่ละลายโลดหอมน่ะ
จ้ะ กับข้าวแลงเนาะมื้อนี้
ใส่ละลายดอกหอมน่ะพี่น้องหอมบ่ได้ซื้อ
อย่าว่าบ่ได้ซื้อเด้ออีแม่
โยก็บ่ได้ซื้อแต่ว่า เขาไปหายุเอานำมา
ไอ้ใส่น้ำลายกับค่าไผ่เจ้าขึ้นเดือนละ กระโพดกระโพพี่น้องเอ้ยอ้าวโธ่ แซ่บแน่นอนจ้ะ เสียดายแต่แม่มินี่เมื่อแล้ว
ชิมเบิ่งดูหน่อย
เบิ่ง
เจ๊เจ๊เบิ่งดูมันจางคือมันเค็ม
จางเหรอ
ฮะ
จาง
ว่าอะไรเจ๊
แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาบเหนียวลาบแล้วเฮา ฝีมืออีแม่
นี่แต่สิขัวล่ะพี่น้อง
ขออำลาไปจากมาเป็นสิ่งนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีผู้อีแม่เราจะมาใส่หมอแล้วพี่น้อง ขัวไปแล้ว